ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตกับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องโชคชะตาทารอต ช่องดูดวงไพ่ยิปซีพลังงานบวกแห่งนี้ คลิปนี้เป็นคลิปความรักรายเดือนสำหรับชาวราศีธนู และลัคนาราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ถึง ยี่สิบสอง มกราคม ประจำเดือนสิงหาคม และทุกคนที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้ ถือว่าจักรวาลกำลังนำพาข้อความนี้มาให้คุณ คลิปนี้ถูกดึงดูดมาหาคุณ เพราะจักรวาลต้องการส่งสารสำคัญถึงคุณ มาดูกันค่ะว่า โชคชะตาความรักของคุณที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอให้คุณตั้งจิตให้สงบ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วรับฟังด้วยหัวใจค่ะ ไพ่ที่คุณได้คือ The Hangman Queen of Swords The Hierophant Queen of Wands King of Swords Two of Wands The Emperor Six of Pentacles Ten of Cups King of Wands Six of Cups Six of Swords ไพ่สรุป Ace of Wands เดือนสิงหาคมของชาวราศีธนูในเรื่องความรัก เปรียบเสมือนการเปิดตาในมุมใหม่ และเลือกเดินทางด้วยพลังของความเข้าใจ และความมั่นคงในตัวเอง ไพ่ของคุณมีทั้งพลังงานของควีนและคิงออกมาเยอะมาก บ่งบอกถึงความเป็นผู้นำ ความมั่นใจ สติปัญญาของทั้งคุณผู้หญิง และคุณผู้ชายชาวราศีธนู และมีพลังงานการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งเป็นสัญญาณบวกมากๆ ว่าเดือนนี้จะมีการเติบโตทางจิตใจ และหัวใจอย่างชัดเจน เรามาอ่านความหมายไพ่ในแต่ละใบของชาวราศีธนูกันค่ะ ไพ่ใบแรก The Hangman ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณอาจอยู่ในช่วงพักใจ หรือเฝ้ามองบางสิ่งด้วยมุมใหม่ หากเคยมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หรือผิดหวังมา ไพ่แสดงถึงพัฒนาการภายในจิตใจ คุณเริ่มมองเห็นความรักด้วยความเข้าใจ ซึ่งหมายถึงคุณกำลังเติบโตทางอารมณ์ ปล่อยวางบางสิ่ง เพื่อจะพบรักที่เหมาะกับจิตวิญญาณของคุณจริงๆ ไพ่ Queen of Swords คุณมีสติ รอบคอบ และใช้เหตุผลในความรักมากขึ้น ไม่ตกหลุมพรางง่ายอีกต่อไป คุณรู้จักคุณค่าของตัวเอง และจะไม่ยอมเป็นตัวเลือกของใคร ความรักที่จะเข้ามาหาคุณในเดือนนี้ จะต้องผ่านด่านแห่งความจริงใจ และความเท่าเทียมเท่านั้น ไพ่ใบ The Hierophant ความรักของคุณในเดือนนี้ มีแนวโน้มถึงความมั่นคง จริงจังและลึกซึ้งทางจิตใจ อาจพบรักที่มีคุณค่าทางจิตวิญญาณ หรือพัฒนาเป็นคู่ชีวิตแบบครอบครัว ส่วนความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว จะมีโอกาสพัฒนาไปสู่การมั่นหมาย การแต่งงาน ไพ่ Queen of Wands คุณมีเสน่ห์เป็นพิเศษในเดือนนี้ ดึงดูดคนเข้ามาด้วยความมั่นใจ มีพลังบวก เปล่งประกายแบบธรรมชาติ คนรักจะชื่นชมในตัวตนของคุณ และคุณจะรู้สึกภูมิใจในบทบาทของตัวเองในความสัมพันธ์นี้ ไพ่ King of Swords คนรักของคุณ หรือคนที่เข้ามา อาจเป็นคนสุขุม จริงจัง ควบคุมอารมณ์เก่ง เป็นคนมีเหตุผล แต่ลึกๆแล้ว เขาหวังดีและมองความรักอย่างจริงจัง ความสัมพันธ์นี้จะมั่นคง หากคุณเปิดใจและสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ไพ่ Two of Wands คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงคิดตัดสินใจ ว่าจะพัฒนาไปในทิศทางไหน บางคนมีสองทางให้เลือก หรือคิดถึงอนาคตร่วมกันกับคนพิเศษ คุณมองความรักอย่างมีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่เรื่องหัวใจ แต่เป็นเรื่องของการวางแผนร่วมกัน ไพ่ The Emperor การ์ดแห่งผู้นำ ความมั่นคง และความรับผิดชอบ แสดงถึงความสัมพันธ์ที่มีรากฐานมั่นคง หรือมีคนที่พร้อมจะดูแลคุณอย่างจริงจังเข้ามา ไพ่ Six of Pentacles ความรักในเดือนนี้จะมีการให้และรับที่สมดุลมากขึ้น คุณหรืออีกฝ่าย อาจเคยให้มากไป แต่ตอนนี้จะได้คืนมาอย่างพอดี ความสัมพันธ์ที่เป็นธรรม มีการช่วยเหลือกันทางอารมณ์ และภาระชีวิตมากขึ้น ไพ่ Ten of Cups ไพ่แห่งความสุขในครอบครัว ความรักที่เติมเต็มทั้งหัวใจและชีวิต ช่วงนี้เหมาะกับการพูดคุยอนาคตร่วมกัน มีบรรยากาศดีๆ ร่วมกัน ความรักของคุณกำลังมุ่งหน้าไปสู่ความสมบูรณ์ หรือคุณจะได้พบใครสักคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่า นี่แหละบ้านของฉัน ไพ่ King of Wands พลังแห่งความมั่นใจ กล้าตัดสินใจ มีเสน่ห์ และมีวิสัยทัศน์ หากคุณเป็นผู้หญิง ไพ่ใบนี้หมายถึงคนรักที่เป็นผู้นำ มีความสามารถและจริงจังกับคุณ มีคนที่พร้อมพาคุณไปสู่ความสำเร็จในทุกด้าน พร้อมพัฒนาไปด้วยกัน เรามาเช็คความรักในแต่ละสถานะกันค่ะ คนโสด ช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วง พักใจ หรือทบทวนความรักที่ผ่านมา และเริ่มเรียนรู้ที่จะรักอย่างมีสติ คุณจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาแบบง่ายๆอีกต่อไป แต่จะเลือกคนที่สื่อสารได้ดี มีหลักการ และจริงใจกับคุณเท่านั้น ช่วงนี้อาจมีคนเข้ามาที่มีแนวโน้มจริงจัง หรือผ่านการแนะนำจากครอบครัว หรือแวดวงเดียวกัน คุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่มี passion สดใส และอาจนำไปสู่เส้นทางระยะยาวได้ค่ะ คนมีคนคุย สถานการณ์ของคุณและเขาอาจกำลังอยู่ในช่วงของการชั่งใจ ว่าจะพัฒนาไปทางไหนต่อ แต่ก็เต็มไปด้วยความดึงดูด และเคมีที่เข้ากันดีมากๆ ตัวคุณเองในเดือนนี้ มีแรงดึงดูดสูง เขาอาจหลงไหลในความมั่นใจ และเสน่ห์ของคุณ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณมีรากฐานที่มั่นคง ฝ่ายหนึ่งที่ดูแล หรือให้ความมั่นคงต่ออีกฝ่ายอย่างชัดเจน ความสมดุล ความเกื้อกูล และการให้ที่ลงตัว อาจมีการช่วยเหลือกันทางการเงิน หรือแบ่งเบาภาระกันมากขึ้น มีความสุขในครอบครัว ความพึงพอใจ และการเติมเต็มให้กันและกันมากขึ้น มีแนวโน้มที่จะเริ่มโครงการชีวิตใหม่ด้วยกัน เช่นซื้อบ้าน มีลูก ท่องเที่ยว คนที่เพิ่งเลิกล่ากันไป อาจยังมีบางช่วงเวลาที่หวนคิดถึงคนเก่า ความทรงจำดีๆยังคงอยู่ และคุณอาจยังรู้สึกลังเลในใจ แต่ในเดือนสิงหาคมนี้ คุณกำลังเคลื่อนตัวออกจากอดีตไปสู่ความสงบมากขึ้น คุณกำลังเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และมองเห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้ง คำแนะนำจากจักรวาล อดีตเป็นครู แต่อนาคตคือของขวัญ และคุณมีสิทธิ์จะเริ่มใหม่ได้อย่างสวยงาม ไพ่สรุปความรักของชาวราศีธนู Ace of Wands ไพ่ใบนี้ เปรียบเสมือนไฟแห่งความหวัง ความปรารถนาใหม่ๆ และการเริ่มต้นที่สดใส เป็นสัญญาณของพลังงานรักที่แรง กล้า และสร้างสรรค์ ความรักของคุณกำลังเริ่มต้นใหม่ หรือถูกจุดประกายอีกครั้งด้วย passion ที่ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยชีวิต